พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป วันนี้เราจะมาแนะนำมื้อกลางวันกันนะครับเพราะมีเพื่อนๆพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่จะมีปัญหาเรื่องมื้อกลางวันไม่รู้ว่าจะไปทานที่ไหนกันดีไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่หรือเป็นเพื่อนที่มาเที่ยวจังหวัดราชบุรี วันนี้เราจะมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยเด็ดทีเดียวนะครับพิกัดอยู่ถนนบายพาสใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงฝั่งทางด้านที่จะออกไปทางเพชรบุรีนะครับ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวกากหมู เดี๋ยวเราไปชมไปชิมกันเลยนะครับ
เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะขายร้านเปิดทุกวันจ้ะ หยุดแค่วันอังคารต้นเดือนกับกลางเดือนแค่นั้นจ้ะ เมนูเด่นที่ร้านก็น่าจะเป็นข้าวกากหมูเพราะว่าที่อื่นไม่มีมีที่ร้านเราที่เดียว
ก๋วยเตี๋ยวกากหมูบายพาสราชบุรีครับ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศให้ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศวิวนาครับด้านหลังเห็นวิบวิบวับวับโน่นสวนมะพร้าวครับ ติดกับราชภัฏ หมู่บ้านจอมบึงครับ แต่เป็นสาขาที่อยู่ในราชบุรีนะครับ
เก้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นค่ะขายร้านเปิดทุกวันจ้ะ หยุดแค่วันอังคารต้นเดือนกับกลางเดือนแค่นั้นจ้ะ
มีเมนูแนะนำหรือมีอะไรที่เป็นจุดเด่นไหมครับ
เมนู จุดเด่นร้านเราก็คือกากหมูเพราะว่ากากหมูของเราเจียวเองแล้วก็เจียวใหม่ทุกวันค่ะ เมนูเด่นที่ร้านก็น่าจะเป็นข้าวกากหมูเพราะว่าที่อื่นไม่มีมีที่ร้านเราที่เดียว ค่ะ
ฝากอะไรกับลูกค้าไหมครับ
ก็มาชิมได้ค่ะ <laughs> อร่อยไม่อร่อยติชมได้ค่ะ
พิกัดร้านครับพิกัดร้าน
พิกัดร้านอยู่ข้างราชภัฏจอมบึงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะ
อันนี้เล็กกับตับค่ะ
โอเคครับ
เล็กตกหมูกับตับ อันนี้ชามนี้เนื้อ มีเนื้อสามชามนะคะ ชามสีน้ำตาลเป็นเนื้อ
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเหนียว
ของอันนี้มาด้วยกัน อันนี้ที่ลงไว้
อืม คุณภาพครับชาม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหามื้อกลางวันทานกันนะครับที่จังหวัดราชบุรี สำหรับเพื่อนๆที่รับชมมาถึงจุดนี้รบกวนช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของช่องยายกะตาพาไปสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ